เอาละผมอยู่กับผมอาร์เสมอจีนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน กระตุกนะครับผมใน Alight Motion นะครับผมเพราะว่ามีคนนะครับบอกว่ามันทำยากนะผมก็จะมา สอนนะครับ อันนี้มัน ผมบอกนะครับว่ากระตุกมันมีหลาย แบบนะผมจะมาสอนแบบของผมนะครับ ก็ผมสอนไปแล้วแบบหนึ่งก็คลิป ที่สอนเด้งสวยๆนะครับ ผมก็ไปดูเอาได้เนาะ ก็ให้ชมกดบวกเลยครับ แล้วก็ กด Create ไปเลยเนาะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะครับ ก็ให้กดข้างล่างตรงนี้นะครับ เข้ามา ตรงนี้ตรงบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ image นะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอนะ ผมรู้จะเอาวิดีโอไหนดี ผมขอเลือกวิดีโออันนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมเลือกวิดีโอนี้แล้วกันเนาะ ก็เพื่อนๆนะทำการกด ตรงนี้นะครับก็เป็น transform เดี๋ยวแต่ตรงนี้โอเค แล้วก็เลื่อนเอานะครับ ให้มันเต็มหน้าจอหรือไม่เต็มก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็บทเอฟเฟกแล้วก็ add effect นะ แล้วก็ไปที่ นี่นะครับ distortion อาเซียนี่แหละ แล้วก็ไปกดที่ลูกกำแพงสีเหลืองนะครับ ท้ายเลดนะ แล้วก็กดเปิดคำว่า mirror นะครับ ตัว MIRROR นะครับ กดเปิดเลยครับ แล้วก็จะไม่มีเส้นขาวๆแล้วเนาะ นะครับ พอเปิดเสร็จใช่ไหมผมก็ให้เพื่อน mark นะ ผม mark ให้ดู ผมว่าผม mark แค่นี้พอเพราะว่าผมไม่อยาก mark เยอะมันกระตุกนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยมันกระตุกมากเลย สมมติว่าผมเอา ช็อตนี้แล้วกันครับ มันไม่ยาวเกิน เพราะนี่ผม mark มั่วนะ ช็อตนี้นะครับ ผมว่ามันซูมช็อตนี้นะ เพื่อนก็ทำการกดไปที่ Add Effect เลยนะครับ แล้วก็ ไอเอฟเฟกกำแพงมีอยู่แล้วนะ ผมลืมบอกเอฟเฟกกำแพงจะมีอยู่แล้ว เพื่อนก็มาเล่นเอฟเฟกกำแพงก่อนก็ได้นะครับ ก็เล่นเอฟเฟกกำแพงนะ เอาใหม่นะ กดเข้ามาที่แถบนี้ปุ๊บเอฟเฟกไปมันจะมีเอฟเฟก เนี่ยกำแพงอยู่แล้วไอ้ tiled นะครับ แล้วก็ mark อันนึง mark ตรงกลางนะครับ แล้วก็ mark ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหลังสุดเลยก็ได้นะ แล้วเพื่อนก็เล่นอันแรกนะครับ mark แรกนะครับ ประมาณสัก แล้วแต่ทั้งเพื่อนนะครับ ผมจะเล่นไป1,900แล้วกัน อันที่สองก็ผมจะเล่นประมาณ1,090นะครับ 1,910อ่ะ นะครับ ส่วน เพื่อนก็พอเล่นเสร็จใช่ไหมมันก็จะซูมอย่างนี้นะครับผมมันยังไม่เนียนนะ เพื่อนก็สามารถมาเล่นมาทำให้มัน smooth ได้ก็คือตรงเนี้ย ระหว่างช่อง mark หน้ากับช่อง mark กลางนะครับผมก็กดตรงรูปหนอนตัวนี้นะครับ แล้วก็มาอันที่3ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นอันนี้ไปครับอย่างนี้นะครับ ตอนช่องต่อไปก็กดอันที่2ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะ smooth ขึ้นเนาะ โอเค พอเห็นนะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันยังไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆก็สามารถมาปรับ ได้นะครับผมกดไปที่ Move and Transform นะ แล้วก็เลื่อนนี้นะให้มันแบบไกลๆนะมันจะได้ชัดๆนะ แล้วเพื่อนก็สามารถ คือมันเล่นได้หลายอย่างนะสมมติว่าผมไปเล่นอันนี้อันแรกนะครับ เพื่อนก็มาไปอันหนึ่ง แล้วก็นี่นะครับ มันก็จะเล่นแบบ นะครับ มันก็จะเล่นได้หลายรูปแบบ แต่ผมจะมาสอนอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ผมสอนไปแล้วนะครับในคลิปนั้น โอเค ถือว่าอันนี้จบไปแล้วเนาะ นี่ผมจะมาสอนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เพื่อนเล่นเอฟเฟกต์ไอ้อันนั้นเสร็จแล้วก็เพื่อนก็แป๊บนึงนะ โอ้สักครู่นะครับ จะได้เพื่อนเล่นเอฟเฟกต์ไอเนี้ยไอ้กำแพงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นเอฟเฟกต์ นี้ได้ต่อเลย Move and Transform นะครับ เลื่อนลงไปนี้ไป แล้วก็มาที่คำว่า Oscillate นะครับ เนี่ยที่เป็นรูปเด้งๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันแรกก็ปรับเป็น0ก่อนนะครับ0 อันนี้ก็ปรับเป็น 3.50 นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ปรับนี้ครับ มาร์กอันนึง ไม่ใช่อันนี้สิ อันข้างบนนะครับ Angle นะครับ มาร์กอันนึงก่อนนะครับ แล้วก็มาร์กอันนึงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ปรับเป็นอันแรกก็ มาร์กหน้านะครับ ของ Angle ข้างบนนะครับ ประมาณสัก14ก็ได้ครับ14เท่าไหร่ก็ได้ครับ เพื่อนๆจะชอบเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยครับ พอ Angle เสร็จใช่ไหมผมเพื่อนๆก็มาปรับอันด้านล่างสุดนะครับ ตัว M นะครับ กดมาแล้วก็ มาร์คข้างหน้าอันหนึ่งแล้วก็มาร์คข้างหลังอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ เล่นไปสักประมาณ200-300นะครับ เล่นไปเลย แล้วก็เอาข้างหลังนะครับไปข้างหลัง ส่วนข้างหลังเพื่อนก็ปรับเป็น0นะครับ เป็น1แล้วนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เข้าใจไหมครับ ถ้าจะเข้าใจอยู่เนาะ โอเค นี่นะครับ อันแรกนะครับ ปรับของ Angle นะครับ ข้างบนสุดนะครับ จะมี3ช่องเนาะ ก็ปรับไป14นะครับ ส่วนมาร์กแรกนะ แล้วก็มาร์กอีกอันหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องปรับเป็น1 แล้วก็เลื่อนไปหลังสุด นะครับ ส่วนอันนี้ไอตัว M แล้วก็เพื่อนๆก็ปรับอันนี้เป็นอันแรกอะเป็น254แล้วก็มาร์กอันหนึ่งแล้วก็ปรับเป็น1แล้วก็เลื่อนหลังสุด โอเคเนาะ แล้วเพื่อนก็มาปรับตรงรูปหนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ขึ้นนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาเล่นเอฟเฟกต์ มันสวิงนะครับ ก็ move and transform เหมือนเดิม แล้วก็เลือกอันล่างสุดเลย แล้วก็ปรับอันนี้ไปที่ ประมาณสัก1ก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ เล่นแล้วลบ4นะครับ อันนี้ก็4 4 5นะครับ ประมาณนั้น นะครับ นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็มาเล่นเอฟเฟกต์Color and Light นะครับผมเข้ามาที่ Add Effect แล้วก็ Color and Light แล้วก็นี่ฮะเอฟเฟกต์ดอกไม้นี้นะครับ เอาใหม่ เพื่อนไม่เห็นเอฟเฟกต์ดอกไม้เนี่ยครับ ที่เป็นขาวๆนะครับ Export Exposure อะไรแค่นั้นแหละ Exposure มั้งไม่รู้ครับไม่รู้จัก หลังจากนั้นเพื่อนก็เล่นมาร์กอันนึงแล้วก็มาร์กอันหลังหนึ่งอันแล้วก็เล่นไปเลยครับสุดก็ได้นะครับ ครับเล่นไปนะครับนี่นะ พอจะเสร็จแล้วนะก็เพื่อนๆก็มา add effect เหมือนเดิมนะครับแล้วเข้ามาที่ช่อง blur นะครับ แล้วก็หาลูกเด้งๆนะครับมันเขียนว่า motion blur เพื่อนก็กด ไปแล้วเพื่อนก็ปรับเอานะ ผมจะเอาสักประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีตายตัวนะ ใช่ไหมครับเพื่อนก็ กด copy effect ครับก็กด effect ไปใช่ไหมครับเพื่อนก็กด มันก็มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ใช่ไหมเพื่อนก็กดจุด3จุดไข่ปลาตรงเนี้ย แล้วก็ copy effect ไปครับแล้วก็ไปวาง ทุกอันเลยนะแล้วก็กดเหมือนเดิมเลยกด3จุดไข่ปลาแล้วก็ paste effect ครับ นะครับตอนแรกเรากด copy ต่อไปเรากด paste เนาะ นี่นะครับก็จะซูมเด้งๆอย่างนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนแบบอยากให้มันแบบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนฉากมากนะครับว่าให้มันมีแบบ ให้มันเปลี่ยนฉากให้มันสวยๆนะครับไม่แบบไม่ซูมแบบเดิมนะมันก็สามารถมาปรับได้นะผมสมมุติว่าผมวางเอฟเฟกต์อันแรกไปแล้ว อันสองผมก็วางไปแล้วเพื่อนๆก็สามารถมาปรับได้ก็คือ นะครับมาเล่น Move Transform ตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นให้มัน ซูมไกลกว่าเดิมก็ได้นะโอ้ยขอโทษครับ ซูมไกลกว่าเดิมก็ได้ครับอย่างนี้นะครับ ครับ ต่อไปนะ นะครับซูมไกลกว่าเดิมแล้วก็ นี่นะ มันก็จะซูมไกลๆประมาณนี้เลยแล้วเพื่อนก็ปรับองศาได้นะครับ นี่นะครับองศาก็ อย่างนี้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ ประมาณนี้ แต่ผมจะเล่นให้ดูนะครับ ไปกี่ไปทางซ้ายแล้วใช่ไหมล่ะผมก็ไปทางขวาต่ออย่างนี้นะ จะสวยประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนใครๆนะที่อยากให้ไอตัวเนี้ยมันเลื่อนนะครับผมข้างบนน่ะ แล้วก็เพื่อนก็มาปรับที่เอฟเฟกต์ ไอกำแพงนะครับท้ายเลนนะครับมันจะอยู่อันที่2มั้ง แล้วเพื่อนๆหาอันที่มันมี mark อย่างที่เราเลื่อนไปนะครับ แล้วเพื่อนก็มากดช่องที่2ครับหลังจาก crop นะตัวเนี้ยมากดที่ offset นะ เพื่อนก็ mark อันหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ mark อันหนึ่งแล้วเพื่อนก็มาเล่น mark ข้างหน้านะครับ มาเล่น mark ข้างหน้านะครับเล่นตัวเนี้ยแล้วก็เลื่อนช่องที่2ไปเนี่ย เลื่อนไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมจะเลื่อนสักประมาณ10พอนะครับ จริงไม่ต้องถึง10ก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆก็เอามาข้างหลังนะครับ ไปให้สุดเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาเล่นตัวหนอนนะครับ เล่น นะครับนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมจะมาสอนเท่านี้นะเพราะว่า EP ที่แล้วนะครับผมขอโทษนะครับว่า ผมไม่ค่อยได้ตัดอะไรในคลิปมากนะครับผมเพราะว่าคลิปมันยาวไงผมอยากให้เพื่อนๆดูให้แบบเต็มๆเลย ก็สำหรับใครมีคลิปไหนนะครับ ผมสามารถแท็กผมใน TikTok ได้นะครับผมอยากแบบ มี FC มาดูบ้างครับ เพราะว่าใน TikTok ผมเนี่ยมันเหงามากเลยนะครับ ก็ดูแต่ใน YouTube กันก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับแต่ผมขึ้นให้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ลาเพียงเท่านี้แล้วผมก็ อยากมีโฆษณาเข้ามานะผมก็เข้าได้นะครับ ผมติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แต่ผมทิ้งไว้ให้เนาะก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Working you in overtime.